ลักษณ์นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในโปรเจกต์ หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย เคล็ดลับสู่ความสุขความสำเร็จแบบสุดๆค่ะ เคล็ดลับของเราในวันนี้นะคะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่ หกสิบ แล้วค่ะ คุณคงจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่า เคล็ดลับในข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คุณเคยไหมคะ ที่ชื่นชมตัวเองบ้าง หลายคนนะคะ คงจะเป็นเหมือนกันนะคะ ตามปกตินิสัยคนไทยที่ชอบถล่มตัวเอง หรือว่าถ่อมตัวเองนั่นเอง เวลาใครชื่นชมเรา เราก็ต้องแบบว่า เอ่อ ดูเหนียมอายนิดนึงนะคะ อ๋อไม่หรอกค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ อ๋อมันฟลุกนะคะ ยิ่งคุณนะคะ ยิ่งพูดนะคะ ไม่ยอมรับสิ่งที่คนอื่นชื่นชมมากเท่าไหร่นะคะ มันยิ่งนะคะ จะไม่เป็นจริงตามนั้นค่ะ คือมันเป็นจริงอย่างที่คุณหนี การชื่นชมนั่นนะคะ การที่คุณไม่ยอมรับคำชื่นชมนะคะ ก็เท่ากับว่าคุณไม่ยอมรับสิ่งดีๆ หรือคุณค่าในตัวคุณเองนะคะ อ่า อันนี้ค่ะ ต่อไปนี้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ เวลาที่ใครชื่นชมเราเราก็ยอมรับค่ะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันเนี่ยใช้เวลาฝึกฝนจนมีมีความชำนาญในเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ยังไงต้องขอบคุณมากที่คุณมองเห็นสิ่งดีๆในตัวดิฉัน และคุณก็มีสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน อ่า เราสามารถที่จะรับคำชมจากใครง่ายๆได้เลยแบบนี้ และในขณะเดียวกันค่ะคุณไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องรอให้ใครมาชื่นชมคุณทั้งนั้น เคล็ดลับของเราในวันนี้นะคะ เป็นการที่คุณนะคะ ชื่นชมตัวคุณเองเลยค่ะ ด้วยการเขียน สิบ อย่างที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวคุณเองทุกวัน เขียน สิบ อย่างที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวคุณเองทุกวันเลยค่ะ เขียนนะคะ มันอย่างเฉพาะเจาะจง เขียน สิบ อย่างที่คุณชอบ ที่คุณเชื่อจริงๆ ว่าคุณมีสิ่งนั้นที่ยอดเยี่ยมนะคะ และเขียนมันอย่างเฉพาะเจาะจงค่ะ ที่เราเรียกเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษตามหลักวิชาการว่า specific affirmation นะคะ อ่า specific affirmation นะคะ ขอให้คุณเขียนชื่นชมตัวเอง เขียน สิบ อย่างที่คุณชอบเกี่ยวกับตัวคุณเอง ที่คุณเชื่อมันจริงๆ อย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ สิบ อย่างทุกวันค่ะ อ่า ที่ให้คุณทำทุกวัน เพื่อที่ให้คุณนะคะ ได้เชื่อว่ามันเป็นจริง แล้วมันก็จะเป็นจริงตามนั้นเลยค่ะ ในการที่คุณชื่นชมตัวเองนะคะ อย่างเช่นคุณบอกว่านะคะ ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด อันนี้ค่ะมันกว้างเกินไปนะคะ ขอให้คุณเขียนมันอย่างเฉพาะเจาะจง เช่น ฉันเป็นคนที่ยิ้มหวาน แล้วก็พูดจาไพเราะนะคะ อันนี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ฉันเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากนะคะ ฉันทำกับกับข้าวทั้งข้าวและหวาน ได้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อม และผู้คนก็ชื่นชอบมันนะคะ พูดและเขียนมันอย่างเฉพาะเจาะจง สิบ อย่างทุกวันค่ะ ทำมันนะคะ จนมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ คุณมีและคุณเชื่อมันจริงๆ และคุณเป็นสิ่งนั้นค่ะ และคุณก็จะมีความสุข และคุณก็จะรู้สึกถึงคุณค่าของตัวคุณเองเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ แล้วคุณก็จะรักตัวคุณเอง แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะมีความยอดเยี่ยมใน สิบ อย่างที่คุณเขียนทุกวันนั้นตามมานะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุข และประสบความสำเร็จตามแนวทางที่คุณต้องการแน่นอนที่สุดค่ะ โค้ชนกนะคะ ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะ แล้วก็ให้คุณรักตัวเอง มองเห็นคุณค่าของตัวคุณเองเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ และโค้ชนกก็รอชื่นชมคุณอยู่กับความสุขความสำเร็จของคุณเช่นเดียวกันนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ